โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ยินดีต้อนรับสู่ การดูกราฟนะครับ หรือว่าการวิเคราะห์กราฟก่อนที่จะเทรดนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันอังคารที่ ยี่สิบ นะครับ เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบ นะครับ ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมได้วิเคราะห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะในเรื่องของกราฟ ในเรื่องของข่าว ในเรื่องของแนวโน้มนะครับ ในการเทรดของหนึ่งอาทิตย์ว่ามันจะเป็นในทิศทางไหนนะครับ ก็ถ้าพี่ๆอยากรู้ว่าเฮ้ยอาทิตย์ที่แล้วเป็นยังไงบ้าง ก็สามารถที่จะไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับอ่ะเรามาลุยกันใหม่ครับ ในส่วนของสัปดาห์ใหม่นี้นะ เหมือนเดิมครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องดูในเรื่องของสถิติของกราฟก่อนนะครับ ดูสถิติของกราฟก่อนว่ามันขึ้นสุดแค่ไหนลงสุดแค่ไหนแค่นั้นพอนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วก็คือ การเทรด Forex มันเปรียบเสมือนกับการดูในเรื่องของสถิติของกราฟนะครับว่าถ้ามันเคยลงมาถึงจุดนี้ยังไงก็ต้องพุ่งกลับตัวไปนะครับ ไม่ว่าจะพุ่งขึ้นหรือพุ่งลงนะครับ จะไม่มีเขาเรียกว่าอะไร คือมันจะไม่มีแบบพุ่งไปอย่างเดียว ทุกคนเข้าใจไหม <laughs> มันจะไม่แบบตรงดิ่งตรงฉินอะไรแบบนั้นไม่มีครับ มันจะอารมณ์แบบว่า ขึ้นไปเก็บสถิติแล้วก็ลงมา ลงมาเก็บสถิติแล้วก็ขึ้นไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นประมาณนี้ทุกคน เนี่ยประมาณนี้เห็นไหมครับ มันจะมีในเรื่องของสถิติการเดินทางของเขาอยู่นะครับ ซึ่งหมายความว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ สามารถที่จะดูได้เลยนะ ว่าอันนี้มันเป็นสถิติครั้งแรกของเขานะครับ อันนี้คือครั้งที่สอง ซึ่งหมายความว่าถ้าในอดีตนะครับ เขาเคยขึ้นมาในจุดนี้ เนี่ยจุดเนี้ยเขาเคยมาในจุดนี้แล้วนะครับ แล้วเราก็ตีเส้นตรงนี้เหมือนเดิม เหมือนที่ผมตีตอนเนี้ยนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ เขาไม่สามารถที่จะ break out สถิติของ อ่า ไม่ ไม่สามารถที่จะ break out สถิติเดิมของเขาได้ ยังไงเขาก็ต้องขึ้นกลับไปเหมือนเดิมนะครับ นะ อ่ะ อันนี้คือครั้งแรก ก็เซฟไปก่อน ใครที่เห็นคลิปนี้แล้ว เซฟไปก่อนนะครับ แล้วดูใหม่ ดูใหม่หมายความว่าให้เขาวิ่งไปก่อนทุกคน ให้เขาวิ่งไปก่อนนะครับ จะวิ่งไปไหนก็แล้วแต่ปล่อยเขาไปนะครับ จะวิ่งไปปึ๊ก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 สุดท้ายแล้วเนี่ย ในวินาทีที่เขาลงมาแถวๆเนี้ยแถวๆเส้นเนี้ย จดจ่อไว้ จดจ่อไว้ ถ้าเขาไม่ผ่าน พี่ก็แค่ทำการซื้อบายครับจบเลย ถ้าเขาไม่ผ่าน แต่ถ้าเขาผ่าน เราก็แค่ตั้ง เอส แอล ไว้นะครับ ตั้ง เอส แอล ไว้แค่นั้นพอนะครับ เพื่อให้รู้ว่าครั้งนี้กราฟจะผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าผ่านโอเคเรายอมขาดทุนนิดหน่อย แต่ถ้าไม่ผ่านล่ะครับทุกคน มันจะเป็นเหมือนอันนี้เลย <coughs> มันจะเป็นเหมือนอันนี้เลยนะครับ ที่เขาไม่ผ่านและเขาพุ่งกลับขึ้นไป เนี่ยมันเป็นการดูว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะทำเงินกับสถิติของกราฟ ที่มันสามารถที่จะเป็นเปอร์เซ็นต์กำไรได้โคตรเยอะครับ กับการดูว่าเฮ้ยกรอบราคามันประมาณนี้นะครับ ยางลบอยู่ไหนอย่าลืม เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวหายางลบแป๊บนึงทุกคน ที่ไหนวะ อืม ถ้าจำไม่ผิดนะ เฮ้ย อ๋ออยู่นี่ โอ้ อ่ะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการดูนะครับ แนวรับหรือว่าแนวต้านนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่ามันมีสถิติของมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกราฟไหนก็แล้วแต่ทุกกราฟมีสถิติ อย่างเช่นกราฟนี้ข้างบนเนี่ยครับทุกคนเห็นไหม เห็นไหม พอสุดท้ายมันขึ้นมาตรงเนี้ย เนี่ยขึ้นมาเนี้ย นี่คือสถิติของมัน สถิติใหม่ของเขานะ พอเขาได้สถิติใหม่ปั๊บ เราก็แค่ตีเส้นของเขา ตีเส้นให้เขาว่า เฮ้ย เออ เขาเคยขึ้นมาประมาณนี้นะ แล้วก็ปล่อยเขาวิ่งไป เนี่ย ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะ ไปทำด้านล่างใหม่ สุดท้ายขึ้นมาปึ๊บ ปึ๊บ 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 สุดท้ายอยู่ตรงนี้ปุ๊บ ถึงไหม ถึง อ่า <coughs> ถึงสถิติใหม่หรือเปล่า ไม่ถึง คุณก็แค่เซลล์ มันอาจจะดูง่ายนะเว้ย เพราะมันเป็นอดีต เพราะผมรู้แล้วไง เพราะผมเลย เพราะผม อุ้ย ลิ้นพัน <laughs> เพราะผมรู้แล้วว่ามันเป็นอดีต แต่สุดท้ายทุกคน มันไม่ได้มีครั้งเดียว อย่างที่ผมบอกไป มันไม่ได้มีครั้งเดียวที่เขาจะขึ้นมาทดสอบในเรื่องของสถิติ World Record ของเขา มันจะมีหลายครั้งครับ ที่ที่กราฟเนี่ยจะขึ้นมาทดสอบราคา และมันก็มีหลายครั้งที่เขาไม่ผ่าน และมันก็มีหลายครั้งที่เขาผ่าน เพราะฉะนั้น safety first ถ้าเขาผ่านจริงๆ พี่ต้องตั้ง เอส แอล ไว้ จำความผมไว้นะครับ ในการดูว่ากราฟจะผ่านหรือไม่ผ่าน เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราต้องบล็อกไว้ ถ้ากลัวเขาผ่าน เอส แอล ไว้ นะครับ ถ้าเขาไม่ผ่านยังไงกำไรเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาไม่ผ่านนะ ถ้าเขาไม่ผ่านกำไรเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกิน เก้าสิบ เกินร้อยอ่ะ เพราะสุดท้ายผมถามว่าทำไมผมถึงกล้าพูด ก็พี่ดูสิ เนี่ยมันเป็นอดีตแบบเนี้ยนะครับ เขาไม่ผ่านเขาก็พุ่งลงเห็นไหมครับ ปิดคัดไปนะครับ หรืออาจจะคัดสักร้อยจุดสองร้อยจุดก็ได้ไม่เป็นไร นะครับ นะ เก็บน้อยๆ ค่อยๆ บรรจงไปนะครับ อ่ะปล่อยเขาวิ่งปึ๊บปึ๊บ อ้าว นี่มาอีกแล้ว นี่รอบสองนะ รอบสองมาอีกแล้ว นะครับ ทำไงต่อครับ ก็ sell ต่อไปอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเฮ้ยกลัว กลัวว่า เขาเคยมาแล้ว กลัวที่จะทะลุขึ้นไป ก็ตั้ง เอส แอล พอตั้ง เอส แอล ปั๊บทำไงต่อครับ ถ้าเกิดใน ใน worst case ก็คือถ้าเขาทะลุไป เราก็แค่เปลี่ยนจากเส้นนี้ ไปเป็นเส้นบน เพื่อเป็นสถิติใหม่ให้เขานั่นเอง นะครับ อ่ะ สุดท้ายครับ ทดสอบตรงนี้ไม่ผ่านทำยังไงครับ ไม่ผ่านก็ร่วงครับ แล้วก็วิ่ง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  ปื๊ด อ่ะ มา สถิติใหม่ตรงนี้ นะครับ มาข้างล่างบ้างแล้ว นะครับ สุดท้ายเป็นไงครับ ไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านก็ขึ้น ณ ตอนนี้ทำไงครับ ปล่อยเขาวิ่งไปครับ ปล่อยเขาวิ่งไปจะไปไหนก็แล้วแต่ สุดท้ายแล้วถ้าใครจะเล่น feel นี้นะ ถ้าใครจะเล่นแนวนี้ต้องต้องต้องเอ่อหมั่นเข้ามาเช็คในเรื่องของกราฟนิดหนึ่ง แล้วก็ตีกรอบราคาให้กับมันนะครับ ดูสถิติของมันนะครับ แต่ถามว่า เราสามารถที่จะตีกรอบราคาให้มันเล็กมากกว่านี้ได้ไหม ผมตอบเลยว่าได้เหมือนกันครับพี่ ได้เหมือนกัน ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดตีกรอบราคาให้มันเล็กมากกว่านี้เนี่ยนะครับ โอกาสในการได้ออเดอร์มันก็จะถี่มากขึ้น นะครับ โอกาสในการได้ออเดอร์มันก็จะถี่มากขึ้นนะ อ่า นะ ขออนุญาตลบก่อนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นกรอบราคาของผมเองนะครับ ซึ่งถามว่ามันใหญ่ไหม ผมมองว่ามันก็ใหญ่ แต่มันเป็น volume ใหญ่เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่ากรอบมันใหญ่ เวลาที่เราได้ออเดอร์ volume มันก็ใหญ่ ราคามันก็ดีนะครับ เวลาได้กำไรมันก็ถามว่ามันเยอะไหมอ่ะพี่ลองดูสิ จากประมาณสามศูนย์อ่า สามสองศูนย์สี่ตอนนี้ประมาณสามสองหนึ่งเจ็ดนะครับ ถ้าบวกลบก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย จุด ซึ่งหมายความว่าถ้าเราเก็บสักห้าร้อยก็ถือว่าไม่แย่เนาะ เออ ถ้าเราเก็บสักห้าร้อยก็ไม่แย่นะครับ เออ นะ อ่ะ ถ้าเป็นกรอบใหม่นะครับ กรอบที่มันเล็กกว่าเดิม ผมก็จะตีประมาณนี้ครับ เนี่ยอ่ะเอากรอบเล็กๆประมาณนี้ เห็นไหมครับ นี่คือสถิติแรก นะครับ ผมยึดตรงนี้เลย หรือว่าจะยึดตรงไหนก็ได้แล้วแต่นะครับ กับสถิติของเขาเนี่ย ผมยึดได้หมดเลยนะ นะครับ ยึดตรงนี้ปั๊บทำไงต่อครับ เหมือนเดิมครับด้านล่าง ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ ตรงนี้ดีกว่า หรือตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ดีกว่า นะครับ ได้หมดเลย เพราะสุดท้าย มันคือสถิติที่กราฟเคยลงไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมก็รอให้กราฟเนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบนี้ เนี่ยรอให้กราฟวิ่งอยู่ในกรอบนี้เนี่ย แล้วก็ไปหาอะไรทำ ดูหนังฟังเพลง แต่เปิดกราฟไว้นะ <laughs> นะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับ แต่ถ้าใครที่อยู่ข้างนอก นะก็ อืม เดินทางทำงานก็แวะเข้ามาดูหน่อยนะครับ เออ แวะเข้ามาดูหน่อยแล้วกัน นะครับ ในโทรศัพท์ค่อนข้างที่จะดูง่ายนะ เพราะว่า กรอบมันค่อนข้างที่จะไม่ได้ใหญ่เหมือนในจอคอมนะครับ กรอบมันค่อนข้างที่จะไม่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ อ่ะ เรามาดูในเรื่องของการเทรดอาทิตย์นี้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ อาทิตย์นี้นะครับ มุมมองของส่วนตัวผมเนี่ย ผมคิดว่า กราฟนะครับ อ่าเราดูเราดูในเรื่องของ time frame ใหญ่ก่อนดีกว่า อันนี้เป็น time frame เล็กนะ ประมาณห้าเออา ห้านาที ลิ้นเป็นอะไร ห้านาที เออ นะครับ เราไปดู time frame ใหญ่กันบ้างที่หนึ่งวันนะครับหนึ่งวัน อ่านะครับ ถ้าพี่พี่สังเกตหนึ่งวันก็คือ นะครับเขาเป็นในส่วนของเทรนขาลงนะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย แต่นี่คือเป็นสเกลใหญ่ สเกลใหญ่แบบใหญ่บัก นะครับ สเกลใหญ่แบบสเกลใหญ่บักเลย เพราะฉะนั้นนะครับ เราตีไปก่อนว่าเขาเป็นขาลง นะครับ ใน time frame ใหญ่นะ อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเฮ้ย ถ้าเขา time frame ใหญ่เป็นขาลง เราต้องเล่น sell ไม่ใช่เว้ยนะครับใจเย็นก่อนนะครับ ให้ดูสเกลใหญ่ว่าเฮ้ยเออ สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเป็นขาลงนะนะครับ แล้วก็ทำไงครับ ไปที่ time frame เล็กนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆครับ อ่ะ เรามาดู เอช สี่ ครับ เอช สี่ เนี่ยจะมีในเรื่องของรายละเอียดเยอะเพิ่มมากขึ้นนะครับ จาก H เอ้ยโทษทีจาก Day วัน นะครับเขาก็จะเป็นขาลงเหมือนกันนะครับ ถามว่ารู้ได้ยังไง เขามีการอัพราคาที่ ไม่สามารถที่จะ ล้มล้างสถิติของตัวเองได้ก็คือตรงนี้หนึ่งรอบสองรอบเห็นไหมครับ ราคามันต่างกัน นะครับเขาจะเรียกว่าการอัพราคานะครับ หรือ มีการขึ้นมาทดสอบราคา หลายรอบแต่ไม่ผ่านสุดท้ายเขาก็ต้องลงไปนะครับ นี่หนึ่งรอบและนี่อีกหนึ่งรอบ และนี่อีกหนึ่งรอบนะครับ มันจะไล่มาแบบนี้ครับ เห็นไหม เพราะทุกครั้งเนี่ยที่เขาขึ้นมาเนี่ยแล้วเขาไม่ถึงเส้นหรือไม่สามารถ break out สถิติเดิมของเขาได้ เขาต้องร่วงครับ กราฟมันเป็นแบบนี้ทุกคน กราฟมันเป็นแบบนี้ ถ้า วันไหนหรือวินาทีไหนที่พี่ไม่ซวยจริงๆ ไม่เจอข่าว แบบนอกตารางแบบ ทรัมป์ นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นอันนั้นคือสวยจริงครับผม แต่ถ้าตามหลักหน้างานนะครับ ตามหลักหน้างานแล้วมันจะเป็นแบบนี้ทุกครั้ง เห็นไหมครับ อันนี้คือครั้งแรกเรานับเราไม่นับครั้งแรกก็ได้นะครับอ่ะครั้งสองขึ้นไปไม่ผ่านทำไงครับ ลงครับอาอาจจะลงน้อยหน่อยแต่สุดท้ายยังไงครับก็ขึ้นมาต่อขึ้นมาต่อไม่ผ่านลงครับ ขึ้นมาครับไม่ผ่านลงครับขึ้นลงขึ้นมันจะเป็น feel นี้ลองจับทางดูทุกคนลองจับทางดูนะครับ ลองจับทางกราฟดูนะลองจับทางกราฟดูนะลองแบบว่าเทรดสั้นๆไปก่อน นะครับเทรดสั้นๆไปก่อนค่อยๆนะอ่ะ เอช สี่ นะครับเป็นทิศทางขาลงชัดเจนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะค่อยๆไปนะ อ่ะลบก่อนนะครับ เอช สี่ ทิศทางขาลงชัดเจนครับ เทรดหายไปแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไร เอช หนึ่ง ครับ อ่า เอช หนึ่ง รายละเอียดก็เยอะนะครับ เอช หนึ่ง รายละเอียดก็เยอะเพิ่มมากขึ้น นะครับอันนี้ของอาทิตย์นี้นะ วงนี้เป็นของอาทิตย์นี้นะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอังคารมานะ นะครับมันจะมีแกลบตรงนี้อยู่นะครับแกลบที่หายไปก็คือเป็นช่วงเวลาของตลาดปิดนั่นเองนะครับ อ่ะนะครับเหมือนเดิมครับเรื่องของ time frame นะครับผมอธิบายไปแล้วนะ เดี๋ยวเราลบก่อน วงนี้นะครับสิ่งที่สังเกตได้ก็คือในเรื่องของอะไร นะครับการทดสอบราคาตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเห็นไหม อันนี้คือครั้งแรกนะครับครั้งแรกปั๊บทำไงต่อครับก็ลงมาก็ปล่อยเขาวิ่งไปนี่คือการทำสถิติครั้งแรกนะครับ ขึ้นมาไม่ผ่านลงครับขึ้นมาไม่ผ่านลงเหมือนกันนะครับ อ่ะด้านล่างก็เหมือนกันนะ ด้านล่างก็เหมือนกัน อ่ะโอเคครับตอนนี้เนี่ยนะครับ ถ้าใครกำลังจะเข้านะครับผมแนะนำว่าขาบายค่อนข้างที่จะได้เปรียบแต่ว่าโอกาสประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเก็บกำไรได้เพราะว่าเขาขึ้นไปเยอะแล้วเอาตรงปะเขาขึ้นไปค่อนข้างเยอะแล้วทุกคนดูดิ นะครับ จากการทะลุของเขาอะนะครับจากการทะลุของเขาผมคิดว่าเขาน่าจะขึ้นไปเยอะแล้วนะครับจากนี่สามสองศูนย์เจ็ดถึงประมาณสามสองหนึ่งแปดก็ประมาณหักลบ หนึ่งพันสองร้อย จุดซึ่งมันเยอะแล้วเพราะฉะนั้นต้องรอราคาใหม่นะครับรอราคาใหม่หมายความว่าเราอาจจะรอด้านบนครับพี่ๆอาจจะรอด้านบนนะ เออนะครับอาจจะรอด้านบนนะครับ ประมาณนี้นะครับอาจจะรอราคาด้านบนนะครับเพื่อให้เขาทำสถิติด้านบนก่อนแล้วค่อยเล่นเซลล์ลงมานั่นเองนะครับอ่า อ่ะแล้วก็ไปดูในเรื่องของข่าวก่อนนะครับในวันนี้วันนี้ ข่าวค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรครับนะวันนี้วันอังคาร อ่านดูอาทิตย์นี้ดีกว่า นะครับวันนี้วันอังคารถูกไหมวันอังคารวันอังคารวันอังคารไม่มีอะไรครับวันพุธครับ ขออนุญาตไล่ดูก่อนนะครับมันจะมี ข่าวที่เกี่ยวข้องอยู่แป๊บหนึ่งนะครับน้ำมันไม่เกี่ยวครับ เอ่อ วันนี้วันไหนวันพฤหัส พฤหัสมีครับพฤหัสมีจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานต่อเนื่องนะครับก็มาลุ้นกันว่าจะออกมาเป็นแบบไหนวันพฤหัสหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็มีสองทุ่มสี่สิบห้าครับนะ พี เอ็ม ไอ นะดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตแล้วก็ พี เอ็ม ไอ รวมจาก เอส แอนด์ พี Global อู้ยอดขายบ้านด้วยนะจ๊ะยอดขายบ้านด้วยนะครับมาดูกันว่ายอดขายบ้านจะดีหรือเปล่าใน วันพฤหัสนะครับวันพฤหัสมีสาม สามสี่ข่าวเลยนะ ว่างงาน พี เอ็ม ไอ แล้วก็ขายบ้านนะครับเออแล้ววันศุกร์ล่ะ วันศุกร์มียอดขายบ้านใหม่จ้าขายบ้านใหม่นะอู้นะครับตัวเลขถือว่าน่ากลัวครับ <laughs> ตัวเลขถือว่าน่ากลัวนะเพราะว่านะครับครั้งที่แล้วเจ็ดแสนนะครับเหมือนยอดนะครับทุกคนนะครับยอดขายนะ ครั้งที่แล้วเจ็ดแสนนะครับ รอบนี้นักเศรษฐศาสตร์ก็คาดการณ์ว่าเหลือประมาณไม่ถึงเจ็ดแสน หกแสนเก้านะครับซึ่ง ก็ถ้าออกมาตามนี้ก็เรียบร้อยครับพุ่งครับพุ่งยาวนะครับก็ถือว่ายอดตกแล้วกัน นะครับ กราฟก็จะพุ่งยาวนะครับแต่ที่ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะยาวมากพอขนาดไหนขึ้นอยู่กับตัวเลขที่ห่างนะครับขึ้นอยู่กับตัวเลขที่ห่างนะต้องดูด้วยนะครับอ่ะวันศุกร์กับวันพฤหัสประมาณนี้เพราะว่าวันอังคารกับวันพุธไม่มีอะไรครับทุกคนข่าวนะ อืมใช่ครับวันพุธกับวันอังคารไม่มีอะไรนี่เป็นข่าวในตารางนะข่าวนอกตารางในเรื่องของทรัมป์ที่เขาจะคุยนู่นนี่นั่นประชุมนั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นต้องไปติดตามกันเองนะครับเออ นะครับ อ่ะ เขาหักหัวครับในส่วนของ time frame เอช หนึ่ง นะครับแต่ถ้าใคร อยากรู้นะครับในเรื่องของการอ่านข่าวการดูข่าวนอกตารางนะครับผมก็มีกลุ่มในการอัปเดต มีกลุ่มอัปเดตอยู่แล้วนะครับในทุกๆวินาทีในการติดตามสถานการณ์ของข่าวนอกตารางไม่ว่าจะทรัมป์จะไปกินคงกินข้าวนะครับทรัมป์จะไปคุยกับคนนั้นคนนี้เกี่ยวกับเศรษฐกิจไหนก็แล้วแต่ผมมีกลุ่มที่เขาเนี่ย อัปเดตสถานการณ์ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับข่าวนอกตารางก็สำคัญเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ ชั่วโมงเร่งด่วนหมายความว่า เมื่อกราฟรับรู้ว่าคนนั้นไปคุยกับคนนี้ เขาก็จะเดินทางตามนั้นเลยครับ เขาก็จะตีตีตลาดแล้วก็ตีเขาเรียกว่าอะไร ไม่เขาใช้คำพูดไม่ถูก <laughs> นะครับ เขาจะตีประมาณนั้นเลย ตีปุ๊บแล้วก็วิ่งปั๊บเลยนะครับ เออนะครับ แต่ถ้าไม่มีข่าวนอกตลาดกราฟเขาก็จะวิ่งหน้างานแบบนี้แหละทุกคนนะครับ กราฟจะวิ่งหน้างานแบบนี้แหละนะครับ ในส่วนของฟินวิทก็อยู่กลางๆครับ กลางๆหันเหไปทางขาลงด้วยซ้ำนะครับ กลางๆหันเหไปทางขาลงครับ ในส่วนของทองคำติดลบประมาณ ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า one day relative performance เนี่ยจะอยู่ที่อันดับ ห้า ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ ถ้าอันนี้มันอยู่ตรงกลางดูไม่รู้เรื่องนะครับ ไม่มั่นใจดูหน้างานครับ ดูหน้างานดีกว่านะครับ เห็นไหมว่าดูหน้างานตอนนี้หน้างานเป็นขา buy นะ ใน time frame เอช หนึ่ง หน้างานเป็นขา buy เอช สี่ day วัน เป็นขาลง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่มั่นใจไปดูที่ time frame ใหม่ที่ เอ็ม สิบห้า เอ็ม สิบห้า เป็นขา buy ครับ เอ็ม สิบห้า เป็นขา buy แต่ว่าถ้าเข้าตอนนี้ก็ไม่สวยละ อืม นะครับ เข้าตอนนี้ก็ไม่สวยละนะครับ ก็ต้องรอให้เขามาเล่นตรงนี้ก่อนนะ เนี่ย ให้เขามาเล่นตรงนี้ก่อนนะครับแถวๆนี้แหละนะครับ มาทดสอบแถวนี้ เพราะนี่คือสถิติแรกของเขาถูกไหมครับ อ่า อันนี้เป็นสถิติแรกของเขา อ่า นะครับ พอสถิติแรกปุ๊บถ้าแบบมาปั๊บปั๊บปั๊บมาวุ่นวายอยู่แถวเนี้ยรอเลยครับ เออ ถ้าเขามาวุ่นวายแถวเนี้ยนะครับ รอเลยครับ sell แน่นอนนะครับ แต่พอ sell ปั๊บ ก็ต้อง safety ก่อนว่า เฮ้ย เขามีแรงที่จะส่งให้เขาทะลุไปหรือเปล่า ก็ต้องอย่าลืมนะครับ เอส แอล ไว้ด้วย อ่า ทุกครั้งที่ออกออเดอร์นะครับ อย่าปล่อยเด็ดขาด อย่าปล่อยวิ่ง อย่าปล่อยลากนะครับ เพราะเราไม่รู้นะว่าเขาจะเดินทางแบบไหน เราไม่รู้ว่าเขาจะเล่นแบบไหน เขาจะมาแง่ไหนหรือเปล่า เราไม่รู้ เราทำได้เพียงกั้นไว้ก่อนนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนั่นเองนะครับ นี่คือ เอ็ม สิบห้า ครับ เอ็ม สิบห้า ของวันนี้นะ <coughs> ถ้าในมุมมองผมวันนี้นะครับ การเดินทางของเขาผมคิดว่า เขาจะขึ้นไป ด่านแรกที่เขาต้องผ่านก็คือด่านนี้ ถ้าเขาไม่ผ่านด่านนี้นะครับ เขาก็จะวิ่งอยู่ในนี้เนี่ยอยู่ในกรอบเนี้ยนะครับ แต่ถ้าเขาผ่านเขาจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ ถ้าไม่ผ่าน เออโทษที ถ้าผ่านเขาจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ครับทุกคน เนี่ย อยู่ในสามกรอบนี้แหละ เนอะนะครับ อยู่อยู่ระหว่างประมาณ สามสองห้าสาม กับ สามสองศูนย์หก ซึ่งนะครับ <coughs> ออเดอร์แรกนะครับ ผมอยากให้เข้าตรงนี้ก่อนนะครับ เป็น sell ก่อนนะครับ sell ตรงนี้ก่อน แต่ถ้าผ่านนะครับ ถ้าผ่านปั๊บใส่ buy ครับ ใส่ buy แล้วตั้ง เอส แอล ไว้ตรงนี้เล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ อ่ะ ก็ได้แล้วนะสองออเดอร์นะครับ นะ อ่ะ นี่คือ เอ็ม สิบห้า นะครับ นะ ต่อไปครับ เป็น เอ็ม ห้า อ่า นะครับ เอ็ม ห้า น่าสนใจนะครับ เอ็ม ห้า น่าสนใจ เอ็ม ห้า เนี่ยนะครับเราดูในเรื่องของการวิ่งก่อนนะครับ การวิ่งตัวนี้นะครับเป็นขาขึ้นยาวเลยนะครับจากเมื่อกี้แค่นี้เอง <laughs> นะครับขึ้นยาวเลยนะครับตอนนี้สิ่งที่ผมเห็นคือนอกจากเอ่อ เขาเรียกว่า นอกจากแนวรับหรือว่าแนวต้านนะครับผมเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของโซนนะครับ นะครับตัวนี้เป็นโซนในเรื่องของโซน supply นะครับโซนเนี่ยมันจะมีสองโซนก็คือเป็นโซนหุ้ยโซนบ้าเลยนะครับโซน supply กับโซน demand นะครับคือโซนซื้อกับโซนขาย ซึ่งโซนซื้อกับโซนขายเนี่ยมันจะมีในเรื่องของ pattern อยู่ประมาณสี่ pattern นะครับอันนี้ผมอธิบายตอนหลังแล้วกันว่ามันมี pattern อะไรบ้างไม่งั้นมันยาวนะครับอันนี้เป็นคลิปวิเคราะห์เฉยๆนะครับนะไม่อยากจะเจาะลึกในเรื่องของเทคนิคมากนะครับแต่นี่คือผมได้กรอบแล้ว นะครับใครที่เห็นคลิปนี้นะครับลองดูว่ามันทำ pattern แบบไหนนะครับที่เอาดูง่ายๆก็คือว่า นะครับพออยู่ในกรอบแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับถ้า เป็นไปตาม เทคนิคของโซน supply เนี่ยเขาจะวิ่งอยู่ในกรอบครับแล้วไม่ผ่านแล้วเขาก็จะลงมาซึ่งหมายความว่ามันจะผนวกกับการที่เราสามารถที่จะ เล่น sell ได้ นะครับเห็นไหม เอ็ม ห้า เล่น sell นะ เอ็ม สิบห้า เอ็ม สิบห้า ก็คือ รอถึงนี่นะครับแล้วก็เล่น sell นะครับหนึ่งชั่วโมงโอเคนี่รอ sell เลยครับ นะครับสี่ชั่วโมง sell แน่นอนนะครับ day one โอ้ sell เลย sell เลยงี้ sell เลย นะครับ sell เลยแบบนี้นะครับ sell เลยเนี่ยนะครับเข้าไปจิ้มเข้าไปจิ้มอยู่ในกรอบนะครับแล้วมาดูกันว่า จะลงหรือเปล่า แต่ผมให้ลงว่ะทุกคน นะครับผมไม่ลงว่ะเออนะ เนี่ยผม sell รอเลยดีกว่านะครับพูดแล้วมันเคี้ยว เออนะครับพูดแล้วมันเคี้ยว ไหน เนี่ยตัวไฮไลท์เลย sell ครับ sell เลย เอส แอล นอกกรอบจบเลยนะครับ เอส แอล นอกกรอบจบเลย นะครับเพราะสุดท้ายอันนี้คืออันนี้อันนี้คือออเดอร์แรกออเดอร์สองตรงไหนออเดอร์สองนี่ครับนี่รอเรื่องตรงนี้ครับนะใครที่เห็นคลิปนี้ช้าหน่อยก็นี่แหละ เล่นคลิปนี้เลยเอ้ยไม่ใช่เล่นคลิปนี้เล่นจุดนี้นะครับเออนะครับอ่ะ เนี่ย จัดเลยดีกว่า นะครับผมออกออเดอร์ก่อนดีกว่า เพราะผม อันนี้ไงคนอาจจะเห็นไอเขาเรียกว่าอะไรออเดอร์นะช้าหน่อยไม่เป็นไรครับ เอ่อ เนี่ย กราฟปุ๊บ หลอดเท่าไหร่วะ อ่ะศูนย์จุดหนึ่งแล้วกันนะครับ sell ไป สักสี่ไม้ครับอ่ะเนี่ย เห็นปะ เห็นปะ อ่ะอ้าวกำไรแล้วนะครับฟ้าแล้วเห็นปะเออประมาณเนี้ย นะครับ sell แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เก็บสักหน่อยสักร้อยจุดไปนะครับ เก็บสักร้อยจุดให้เขามา ถ้าสุดท้ายเขามาถึงตรงนี้นะทุกคน เนี่ย ผมบอกเลยบันเทิงมื้อเที่ยงนะครับ ถ้าเขามาอยู่ตรงนี้ผมบอกเลยบันเทิงมื้อเที่ยงครับ นะบันเทิงมื้อเที่ยงแน่นอนนะครับ ถ้ามาถึงตรงนี้สิ่งที่ต้องทำก็คืออะไรครับ ตัดสินใจครับนะตัดสินใจว่าเขาจะผ่านหรือไม่ผ่านแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเขาผ่านพี่ก็เล่น sell ถ้าเขาไม่ผ่านพี่ก็เล่น buy แต่ถ้าอยากจะรู้ว่าเขาจะผ่านหรือไม่ผ่านพี่ก็ออกสักหนึ่งออเดอร์แล้วก็ตั้ง เอส แอล ไว้สักหน่อยนะครับ อาร์ อาร์ ประมาณสักหนึ่งต่อสามอ่ะเพื่อให้รู้ก่อนนะครับ อาร์ อาร์ ประมาณหนึ่งต่อสามเพื่อให้รู้ก่อนแล้วกัน ว่าเฮ้ยเขาจะผ่านหรือไม่ผ่านวะนะครับ ถ้าคิดว่าเขาไม่ผ่าน buy เอส แอล ล่ะ อ่า เอส แอล ข้างล่าง ถ้าคิดว่าเขาผ่าน sell เอส แอล ด้านบนจบ แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เองนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการวิเคราะห์นะครับ อย่างที่ผมบอกครับ อาทิตย์นี้ sell ค่อนข้างได้เปรียบ ถ้าไม่มีใครมาแทรกแซงนะครับ ถ้าไม่มีข่าวเอ่อนอกตารางมาแทรกแซง sell ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นอยู่ในกรอบนะครับ แล้วก็ Safety First ครับ เอส แอล ตลอดทุกทุกออเดอร์ต้องมี เอส แอล นะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันอาทิตย์หน้าครับผม